สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็มาขุดกล้วยกันนะคะ เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 ค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาขุดกล้วยส่งให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:08 น.นะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยตานีด่างนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตานีด่าง นี่นะคะ โอเค ขุดได้เลยค่ะ หนิงก็จะทำการถ่ายคลิปแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เพื่อส่งให้กับลูกค้าชมนะคะ ระบบรากนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นกล้วยตานีด่างนะคะ นี่ นี่นะคะ
หัวสมบูรณ์นะครับ
หัวสมบูรณ์นะคะ รากสวยๆนะคะ นี่ ระบบรากนะคะ
ติดตุ้มดินเก่า ง่าย เราไปสามารถเอาไปปลูกได้เลยครับ
นี่นะคะ คือหนิงเนี่ยจะใช้วิธีการขุดติดตุ้มดินเก่านะคะ จะไม่ล้างรากนะคะ เพราะถ้าล้างรากเนี่ย เขาจะชะงักนะคะ คือไปอย่างเงี้ย คือลูกค้าสามารถลงปลูกหรือจะไปชำก็ได้นะคะ แล้วเขาจะไม่ชะงักเนาะ ก็คือระบบรากเขาก็ จะแข็งแรงนะคะ นี่ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งให้กับลูกค้าชมนะคะ